ต้นพุ้นนะคะ ดอกพุ้นนะคะ อยู่สวนน้อยๆของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นนะคะ ดอก หน่วย สีม่วงนะคะ ทุกคนค่ะนี่จ้ะ ดอกดกมากนะคะ ออมสินนะคะ ปลูกไว้นะคะ ใกล้ๆกับนี่ค่ะต้นพลัมนะคะ ที่เขาปลูกไว้ จะเข้าสู่ปีที่สี่แล้วนะคะว่าเบิ่งว่าปีนี้นางสิเป็นหน่วยไหบ่หมดเฮามาลุ้นกันเด้อทุกๆคน นะคะ ไอ้ปลูกใกล้กันนะคะ เพื่อเผิ่งเขามานะ แล้วเขาจะได้ตอมแล้วเขาก็จะผสมพันธุ์กันจังซี่นะทุกคนปลูกไว้ใกล้ๆกัน
ช่วงที่ดอกพุนบานนะคะ จะเป็นช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณวันที่ สิบสอง พฤษภานะ ดอกบานๆก็เริ่มร่วงโรยแล้ว มาเบิ่งค่ะว่าเฮาสิมีพุนไว้กินบ่เนาะปีนี้เนาะ
ปีนี้ดอกเยอะนะคะ ต้นก็ใหญ่ ต้นใหญ่ละนี่ต้นเขาใหญ่มากๆเลย นะคะ อันนี้ก็ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ มาค่ะหน่วยเขา นะคะก็ต้องมาหดน้ำเนี่ยนะคะ เนี่ยต้องหดน้ำเขาเพราะว่ามันปลูกในกระถางบ่ได้ปลูกลงดินนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้ย ขอให้ได้กินนะทุกคนปลูกมาสามปีสี่ปีแล้วเนาะมันจะว่าคืออะไร ชัดบ่เนาะนี่เนาะ อืม โอเค ชัดบ่ชัดกะ ได้ส่ำนี้แล้ว ต้นพรุน